5 เครื่องเทศในครัวที่กินแล้วเหมือนกินยาลดเบาหวาน รู้ไหมครับว่าเครื่องเทศในครัวบ้านเรามีพลังลดน้ำตาลในเลือดได้ไม่แพ้ยา วันนี้ผมจะมาเปิดเผย 5 เครื่องเทศธรรมดาที่หาได้ในครัว แต่มีงานวิจัยยืนยันว่าควบคุมเบาหวานได้จริง พร้อมวิธีใช้ที่ถูกต้องครับ 1. อบเชยแท่งยาเบาหวานธรรมชาติ อบเชยช่วยเพิ่มความไวของเซลล์ต่ออินซูลินได้ถึง 40% ทำให้น้ำตาลเข้าเซลล์ได้ดี ไม่คั่งค้างในเลือด แค่กินครึ่งช้อนชาต่อวันนาน 3 เดือน HbA1c ลดลง 0.5 ถึง 0.9% วิธีใช้หักอบเชยแท่ง 1 ชิ้น ใส่แก้วน้ำร้อนดื่มแทนชา หรือโรยผงอบเชยบนผลไม้โยเกิร์ตข้าวต้มได้ผลดีมากครับ 2. ลูกจันเทศ ตัวช่วยลับ ลูกจันเทศมีสารไมริสซิติน ช่วยกระตุ้นตับอ่อนผลิตอินซูลิน และช่วยให้กล้ามเนื้อใช้น้ำตาลได้ดีขึ้น ยังช่วยให้นอนหลับสนิท ซึ่งสำคัญต่อการควบคุมน้ำตาล ขูดลูกจันเทศ 1/4 ช้อนชา ใส่นมอุ่นดื่มก่อนนอนหรือโรยบนอาหาร จะช่วยให้น้ำตาลเช้าต่ำลงครับ 3. ยี่หร่าดำเม็ดเล็กพลังแรง ยี่หร่าดำมีสารไนเจอโรนช่วยซ่อมแซมเซลล์เบต้าในตับอ่อน ทำให้ผลิตอินซูลินได้ดีขึ้น และยังช่วยป้องกันไตตับจากความเสียหายของน้ำตาลสูง คั่วยี่หร่าดำ 1 ช้อนชาบดหยาบ ชงน้ำร้อนดื่มหรือโรยบนสลัดซุปกินทุกวัน 2 เดือนน้ำตาลลดลงเห็นชัดครับ 4. ก้านพลูตัวช่วยควบคุมน้ำตาลหลังอาหาร ก้านพลูมียูจีนอลช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในลำไส้ ทำให้น้ำตาลไม่พุ่งสูงหลังอาหาร และช่วยลดการอักเสบที่ทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลิน ใส่ก้านพลู 2-3 ดอกในแกง ต้มยำ หรือชงชา จะช่วยให้น้ำตาลหลังอาหารไม่สูงครับ 5. พริกไทยดำเพิ่มการดูดซึมสารดี พริกไทยดำมีไพเพอรินช่วยเพิ่มการดูดซึมสารอาหารและสมุนไพรอื่นๆได้ถึง 20 เท่า และช่วยกระตุ้นการเผาผลาญน้ำตาลลดการสะสมไขมัน โรยพริกไทยดำบดหยาบบนอาหารทุกมื้อหรือกินคู่กับขมิ้น จะเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมเบาหวานได้ดีครับ เครื่องเทศเหล่านี้ไม่ใช่แค่ทำอาหารให้อร่อย แต่เป็นยาธรรมชาติที่ช่วยควบคุมเบาหวานได้จริง ใช้ง่ายปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียง ลองใช้สลับหมุนเวียนกันทุกวันร่วมกับการกินอาหารที่เหมาะสม รับรองว่าน้ำตาลดีขึ้นแน่นอน แต่อย่าลืมตรวจเลือดเป็นระยะด้วยนะครับ ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ